ชีสนะคะเด็กๆชีสยิ้มกว้างๆโชว์ฟันน้ำนมด้วย1 2 3แล้วก็ขอ mini heart mini heart หน่อยค่ะ1 2 3ชีสค่ะ โอเคค่ะพร้อมหรือยัง พร้อมจะเลอะแล้วใช่ไหม เด็กๆค่ะเดี๋ยวพี่ปิ๊กจะให้ผู้ปกครองสามารถช่วยน้องๆได้นะคะอันนี้อยากถ้าใครอยากให้ผู้ปกครองช่วยทำเบอร์เกอร์นะคะก็สามารถเรียกผู้ปกครองได้เลยพี่ปิ๊กก็จะมีถุงมือผู้ใหญ่ให้ด้วยเดี๋ยวให้พี่ก็เปิดฝาผักให้ก่อนนะคะ แต่ว่า ขอบอกก่อนว่าซอสน้องๆค่อยๆบีบนะคะไม่ต้องใส่เยอะนะเพราะว่าถ้าเกิดเราใส่เยอะเดี๋ยวมันจะเละเราอาจจะทานไม่ได้เอาแต่ พอดีนะไม่ต้องบีบเพื่อความบันเทิงนะคะโอเคไหม เดี๋ยวเราจะแจกขนมปังแล้วพี่ออมสินพร้อมไหมคะ เดี๋ยวพี่ออมสินจะแจกขนมปังนะคะ ขนมปังจะมีด้วยกัน2ส่วนนะคะเด็กๆค่ะแต่เราจะแต่งหน้าเบอร์เกอร์ฝั่งที่เป็นด้านนู้นพี่ๆเขาจะหงายไว้ให้นะคะ เดี๋ยวรอรับเบอร์เกอร์จากพี่ออมสินนะคะรอรับขนมปังก่อนนะคะ
เหรอใครจะใส่ผัก สักครู่สักครู่ลูกเดี๋ยวพี่ค่อยๆแจกค่ะ ค่อยๆแจกนะใจเย็นๆใจเย็นๆลูกเดี๋ยวพี่ค่อยๆแจก
เดี๋ยวเราจะทำเบอร์เกอร์พร้อมกันนะเดี๋ยวให้พี่เนยกับพี่ออมสินเขาแจกขนมปังให้เรียบร้อยนะคะลูก
รอก่อนลูกรอก่อนรอก่อนรอเพื่อนๆก่อนค่ะเพื่อนๆยังได้ขนมปังกันไม่ครบเลย
ใส่ซอสใส่ผัก ขนมปังฝั่งด้านนูนพี่ออมสินหงายไว้ให้นะคะ ใช่ค่ะ
ใจเย็นใจเย็น รอเพื่อนก่อนค่ะรอเพื่อนก่อน
อีก 2 คน
มีเด็กแอบหิว
วางได้เลย
ใจเย็นลูกใจเย็นวางก่อนวางก่อนเดี๋ยวขนมปังร่วงนะ นนวางไว้ก่อน
เด็กๆแบ่งกันนะขวดซอสนะคะผลัดกันนะคะสมมุติถ้าองศาบีบมายองเนสน้องทาวินก็ใส่มะเขือเทศไปก่อนนะคะโอเคไหมแต่ถ้าเราไม่ชอบอันนี้เราก็เดี๋ยวรอเพื่อนเนาะพร้อมไหมคะ พร้อมค่ะลงมือได้เลยค่ะ เปิดฝาซอสได้เลยนะคะน้องๆเปิดได้เลย
เปิดเลยค่ะ